เอาลืมสวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกับบ่าวนอม อีกเช่นเคยนะครับ นี่บ่าวนอมก็ นี่ครับได้ เนื้ออุขี้ครับ ขี้เพี้ยครับผมนี่เฮ็ดเองครับ ของเหลือในตู้เย็นเอามาเฮ็ด ครับ แล้วมื้อนี้บ่าวนอมก็ สั่งอันนี้มาครับ ลาบควายสูตรทางเหนือครับ นี่ครับเดี๋ยวมาแกะเหมือนกันครับ ได้น้อม สิมาซีมให้เบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใด <laughs> นี่ครับ นำกันครับ โอ้ครับลาบควายนะครับนั่นทางเหนือ โอ้ว่าสิรสชาติคือจั่ง ทางภาคอีสานบ้านเราหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เบิ่งสีก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะครับผม นะ ก็ได้ครับผักของเขาก็จะมีนี่ครับ ผักของเขา มีหยังแหน่ล่ะ ผัก โอ้ ผักกาดฉุนครับนี่ผักกาดฉุน ใส่นี่ก่อน แล้วก็ นี่ครับผักกาดขาวนี่จักหน่อยหนึ่งครับ บ่าวนอมก็สิ จัดใส่ไว้กับถาดนี่ละ ครับ ก็ <laughs> ได้บักเขือเปราะมาหน่วยหนึ่งแล้วก็บักเขือเครือครับ มาหน่วยหนึ่งครับมาครับ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ครับ โอ้ลืม แก้คาวจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วแก้ครับผม มาพี่น้องครับบักเข็งๆนำกันครับก่อนสิไปกินลาบก็ต้มเนื้อ อูขี่ครับผม ขี้เพี้ยนะครับเด้อบ่แม่นขี้แบบว่าขี้เพี้ยนี่คือ ขี้อ่อนงัวครับกินแล้วแซ่บครับหอมหยาโอ้อุยงุยเลยครับผม นี่ครับโบกบักเข็งๆมาครับบ่าวนอมครับแซ่บๆนำกันครับ จวดจัดครับจวดจัด มาเหมือนละเป็กกับพ่อครับพี่น้อง กินพ่อเป็นยาครับพ่อได้กินข้าวแซ่บนะครับ นี่บ่าวนอมกัน ผักแพรวที่เหลือในตู้เย็นเด้อบ่าวนอมก็ว่าผักแพรวครับนี่ม้วนทั้งสิ้นหมด ครับ อุ้ยเข้าไปโอ้ว่าลาบเนื้อ รสชาติเราจะเป็นแนวใดครับเนี่ยครับคักๆนี่ อุ้ยบักคำโอคำใหญ่ๆเนี่ยครับ นี่บักคำใหญ่ๆเนี่ยครับ ยัดเข้าปากบ่าวนอมครับ แซ่บๆครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่าน้ำมันแซ่บ บ่เคยกินกับลาบจักเทื่อครับแต่ว่าทางภาคเหนือคือสิแซ่บเนาะเอาอันนั้น เข้ากันเลยล่ะ เข้ากันเฉยครับ นะ แล้วก็เจ้าไหนจังหน่อยนึง ผมหัวผักหยังครับ ผักหยังบ่พี่น้อง ถ้าฮู้จักก็ คอมเมนต์มาบอกไอ้น้อมได้เด้อครับไอ้น้อมฮู้จักอีหลี ว่าไอ้น้อมก็เอิ้นว่าผักกาดฉุนนั่นล่ะ <laughs> ครับ ครับ แซ่บครับพี่น้อง วันนี้มาลอง สูตรบ่าวนอมเองนะครับเดี๋ยวเด้อ จักหน่อยก่อนจะได้ติดมือมาแล้ว สูตรบ่าวนอมครับ เนื้ออูขี่ครับผม ขี้เพี้ยครับ เบิ่งบ่าวนอมได้สดไปกินในเบิ่ง ว่าความแซ่บจะมาได้เนี่ยทั้งผักทั้งเนื้อเนี่ยครับ มา สุดยอดพี่น้อง <laughs> ต้มเดี๋ยวของไว้ก่อนครับแต่ว่ามันแซ่บดีครับ ก็ บ่าวนอมสดเบิ่ง บ่ขมหลายเลยก็ เพี้ยนี่ก็หอมครับ นี่มันเป็นเนื้อ ควายเลยครับ บ่แม่นเนื้องัวเลยครับ เพราะมันหอมเนาะ ส่วนมากทางเหนือเนี่ยเขาสิกิน เขาสินิยมนะครับ นิยมกินเนื้อควายมากกว่าเนื้องัวครับ ไปตามหาแต่ละร้านนี่ <laughs> บ่มีดอก มันสิเป็นเนื้องัวครับ มันเป็นเนื้อควายทั้งนั้นนะครับ มาทางเหนือ แต่ว่าสิลาบจิ๊นบ่ จิ๊นควายนะ <laughs> ไปบ้านหมู่ใดก็เป็นแต่จิ๊นควาย เอาจักหน่อยหนึ่งครับ แซ่บเหมือนกันครับ แซ่บนำบ่าวนอม ผักนี่เขาทา อุ้ย คุยคำใหญ่ๆ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้ มีฮอดตับบัดนี้ มากับบ่าวนอมครับ แซ่บ มะเขือก่อนนิดหน่อยนะ เรียบร้อย จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้บ่าวนอมด้วยครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจมากินกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งสู่ผู้สู่คนครับผม ครับ ไอ้นอมก็ขอลาไปในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ